สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ เรื่องหลอนในค่ำคืนวันนี้ มันเป็นเรื่องราวประวัติอพาร์ตเมนต์ร้างเก่าๆหลังหนึ่ง ที่ในอดีตเคยเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตาย ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ วิญญาณผู้ตายนั้นเฮี้ยนมากๆทำให้ใครหลายต่อหลายคนต้องยอมสยบความน่ากลัว และปัจจุบันอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก็ถูกปล่อยกลายเป็นตึกร้าง ไม่มีผู้คนมาอาศัยอยู่ หรืออาจจะทุบสร้างใหม่ไปแล้วก็ได้แต่จะมาย้อนกลับไปในเหตุการณ์เมื่อครั้งในอดีต ตอนที่เด็กหนุ่มพนักงานโรงงานแห่งหนึ่ง ได้เข้ามาเช่าพักอาศัยที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้แล้วได้เจอเหตุการณ์หลอนๆภายในอพาร์ตเมนต์ สวัสดีครับ ผมชื่อบาสบ้านอยู่แถวต่างจังหวัด ฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน พ่อแม่ของผมมีลูกหลายคน ผมเป็นพี่ชายคนโต พ่อแม่ของผมก็แก่เฒ่าอายุเยอะมากแล้ว ทำงานทำการก็ไม่ค่อยจะไหว ผมก็ให้ท่านอยู่บ้านเฉยๆ หน้าที่ทั้งหมดก็ตกมาอยู่ที่ผม ผมเลยกลายเป็นเสาหลักของบ้าน ผมในฐานะลูกคนโตและพี่ชายคนโต ผมก็อาสาออกไปทำงานนอกบ้าน ตั้งแต่เรียนจบม สาม โดยเข้าไปทำงานในกรุงเทพ เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่ง และได้ไปเช่าพักอาศัยที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ทุกเดือนผมจะส่งเงินไปให้ทางบ้านตลอด ทั้งส่งเสียให้น้องๆได้เล่าเรียน ทั้งพ่อแม่ก็มีกินมีใช้ ไม่ต้องไปทำงานหนักให้ลำบาก ผมก็เป็นเด็กบ้านนอกซื่อๆคนหนึ่ง ที่เพิ่งเคยได้เข้ามาทำงานในเมืองกรุงเป็นครั้งแรก ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มันจะมีเรื่องราวน่ากลัวน่ากลัวปะปนอยู่กับผู้คนภายในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ผมมารู้มาเห็นกับตาตัวเอง ก็ตอนเมื่อผมได้ก้าวเข้ามาพักอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ครั้งแรกที่ผมเห็นอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มันก็เหมือนกับอพาร์ตเมนต์ทั่วๆไป แต่สภาพภายนอกภายในนั้นเก่าและโทรมมากๆ แต่ผมเห็นว่าราคาบวกน้ำไฟ ราคาไม่แรง ผมพอที่จะเช่าอยู่ได้ ก็เลยตัดสินใจเข้าพัก แต่ใครจะไปรู้ว่าที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มันจะมีผี ซึ่งชั้นที่ผมอยู่ มีคนเข้าพักน้อย ไม่ได้เต็มทุกห้อง และมันจะมีห้องพักห้องหนึ่ง เวลาผมเดินผ่านหน้าห้องทีไร ผมรู้สึกขนลุกตลอด แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าคนอื่นๆจะรู้สึกแบบผมหรือเปล่า แต่ห้องมันมีอะไรแปลกๆผิดสังเกต คือห้องมันมีผ้ายันกันผี แต่ปิดไว้ที่หน้าประตูทางเข้าห้อง และที่พื้นระเบียงหน้าห้อง จะมีถาดเครื่องเซ่นเล็กๆวางอยู่ ในถาดจะประกอบไปด้วยของคาว ของหวาน อย่างละนิด ไก่ต้มตัวอวบๆ เหล้าขาวขวดเล็กหนึ่งขวด พร้อมกับบุหรี่หนึ่งมวน แต่บุหรี่ถูกจุดและวางเอาไว้ ใกล้ๆกับขวดเหล้าขาว ผมพอจะรู้แล้วว่า เขามาเซ่นผี เพราะแถวบ้านผมก็เซ่นผีในลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ห้องที่ผมอยู่ มันจะอยู่ริมสุดระเบียง แน่นอนว่า ผมก็ต้องเดินผ่านทุกห้อง คืนวันหนึ่ง ผมเลิกงานตอนช่วงดึกๆ เวลาก็ประมาณสองทุ่ม ผมเดินขึ้นบันไดมา พอเดินมาถึงชั้นที่ผมอยู่ ผมมองไปหน้าระเบียงทางเดินเข้าห้อง ผมก็เห็นลุงคนหนึ่ง แก่แล้วล่ะ นั่งยองๆ เอามือจกอะไรบางอย่างกิน จากถาดเครื่องเซ่น มือหนึ่งถือขวดเหล้าขาว กระดกดื่มอย่างเมามัน ผมก็เลยงงว่าลุงแกกินไปได้ยังไงกัน นั่นมันคือเครื่องเซ่นผี เมื่อผีกินแล้ว คนห้ามนำมากินเด็ดขาด ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม หากใครเผลอกินเข้าไป อาจทำให้จิตวิปลาส หรืออาจทำให้ถึงขั้นเสียชีวิต หลังจากที่ผมเห็นลุงแกกำลังนั่งกินอยู่ ผมก็เลยเรียกใส่ลุงแกไปว่า ของนั่นเขาเซ่นผี ลุงไปกินทำไม มันกินไม่ได้ครับ ลุงแกก็หันหน้ามาอย่างช้าๆ ผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆลุงแก ในใจผมคิดไปว่า ลุงแกคงไม่ค่อยมีเงิน แกเลยอาจจะประหยัดเงิน โดยการมากินเครื่องเซ่น ผมก็ได้แค่คิดไว้ก่อน พอผมเดินไปถึงตรงจุดที่ลุงแกนั่งกินอยู่ ลุงแกก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่า มามากินด้วยกันไอ้หนุ่ม เมียลุงทำกับข้าวอร่อยนะ ผมก็เลยพูดกับลุงแกไปว่า ตามสบายเลยครับลุง ผมไปก่อนละ พอผมพูดกับลุงเสร็จก็เดินไปที่หน้าระเบียงห้องของผม จากนั้นผมก็เข้าห้องไป ก่อนเข้าห้อง ผมก็ชำเลืองตาไปดูลุงแก ปรากฏว่า ลุงแกหายไป หายไปยังไง หายไปตอนไหน และหายไปไวมาก ผมก็คิดในหัวนะว่า ลุงแกเป็นคนหรือผี เดี๋ยวแวบไปเดี๋ยวแวบมา แต่มันก็ไม่ใช่แค่ความคิด เพราะมันคือเรื่องจริง ลุงแกเป็นผี ผมโดนผีหลอก ทำไมผมจึงมั่นใจว่า ลุงแกเป็นผีนะหรอ ก็เพราะผมเห็นว่าลุงแกไม่มีเงาหัว ตั้งแต่ตอนที่ผม เห็นลุงแกแล้ว ไม่ใช่ว่าผมไม่กลัว ผมกลัวนะ แต่จำเป็นต้องกัดฟันเดินผ่าน เพื่อกลับเข้าห้อง ผมมารู้เรื่องราวทั้งหมดจากปากคนที่อยู่ในละแวกใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์ที่ผมอยู่ เขาเล่าว่า ลุงแกมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง รักกันมาก ลุงแกชวนมากินเหล้าที่ห้องประจำ เห็นว่าตอนนั้น เมียกับลูกของลุงแกอยู่ที่ต่างจังหวัด แกเข้ามาทำงานในกรุงเทพขับวินมอไซค์ มีอยู่คืนวันหนึ่ง ลุงแกก็กินเหล้ากับเพื่อน จนเมาหนัก เลยทะเลาะตีกัน ลุงแก หัวแตกเลือดอาบ ลุงแกเสียเลือดมาก ก็เลยเสียชีวิต ส่วนเพื่อนของลุงก็เจ็บสาหัส ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และถูกจับกุม ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนถึงแก่ชีวิต หลังจากที่ลุงแกเสียชีวิตไปแล้ว เมียกับลูกของลุงแก ก็ได้ย้ายเข้ามาพักอาศัยที่ห้องของลุงแก ทุกวันเมียของลุง จะนำเครื่องเซ่นไปวางให้ลุงแกกิน ที่หน้าระเบียงห้องประจำ โดยเฉพาะบุหรี่และเหล้าขาว ตอนมีชีวิตอยู่ลุงแกชอบกินมากๆ เมียของลุงแกอาจมีความคิดว่า วิญญาณลุงแกยังไม่ไปไหน ยังวนเวียนอยู่กับแกและก็ลูก แต่เมียแกก็กลัวผีผัวตัวเอง จึงเอาผ้ายันกันผีมาแตะปิดไว้ที่ประตูทางเข้าห้อง คาดว่าวิญญาณลุงแกคงเข้าไม่ได้ วิญญาณเลยวนเวียนอยู่ภายนอก หลอกหลอนคนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ จนเขาอยู่ไม่ได้ ทยอยย้ายออกหนีกันไปจนเกือบหมด จนกิจการซบเซาลง ไม่มีคนมาเช่า ก็เจ๊งพังไม่เป็นท่า ไม่มีใครกล้าเข้ามาเช่าอยู่ ต่างก็กลัวกันว่าจะถูกผีหลอก จนเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็ต้องจำใจยอมปล่อยทิ้งร้างเก่าทรุดโทรม ตามวันและเวลา พอทำสารพัดวิธีแล้ว วิญญาณก็ไม่ไปไหน เหมือนมีจิตอาฆาตแรงก่อนตาย จึงทำให้วิญญาณยังวนเวียน ไม่ยอมไปผุดไปเกิด หลังจากที่เจ้าของอพาร์ตเมนต์ปิดตายกิจการ เมียและลูกของลุงแกก็ย้ายออกไปอาศัยอยู่ที่อื่น ไม่เคยมาใกล้ที่นี่อีกเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวิญญาณยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ เหตุการณ์ที่ผมเห็นผีในครั้งนั้น ภาพมันยังติดตาผมอยู่ตลอด กระทั่งจนถึงทุกวันนี้ เมื่อผมเห็นอพาร์ตเมนต์ทีไร ผมก็จะนึกถึงเรื่องนี้เสมอ